รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัด มหาชน บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
น้อมเศียรประนมกราบ ศิระราบพระบาทขวัญ เสด็จล่วงภูมิเทวัน สู่นิพพานบรมธรรม ด้วยความอาลัยยิ่งจาก วัดpraram9กาญจนาภิเษก มูลนิธิแผ่นดินธรรม มูลนิธิส่งเสริมการบริหารจิต มูลนิธิส่งเสริมสามเณร และกองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาท
ทุกคนจึงสามารถฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใจได้ เพราะธรรมะที่ทรงแสดงก็คือตัวธรรมดาที่เป็นความจริง และก็เป็นธรรมดาและความจริงที่กายใจนี้ของตนเอง
ธรรมะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ เห็นอ้อมในเวลาแบบนี้แน่นอนหมายถึงเรากำลังจะได้พูดคุยกันนะคะ วันนี้ค่ะ ในหัวข้อของการถวายอาหารพระหรือถวายสิ่งของต่างๆให้พระเด็กๆบางคนอาจจะเคยสงสัยค่ะ ผู้ใหญ่บางคนก็คงอาจจะเคยสงสัยมาแล้ว แต่ผ่านข้อสงสัยนั้นได้ วันนี้เราจะมาตอบคำถามให้เด็กๆเหล่านั้นเขาเข้าใจกันก็แล้วกันนะคะว่าทำไมเราถึงต้องถวายอะไรต่างๆให้กับพระสงฆ์ค่ะ ในช่วงของปัญญาสร้างสุขค่ะนมัสการหลวงพี่ค่ะ
เชิญพรเพื่อความสะดวกในการบันทึกเทปเชิญนั่งด้านบน
ขอบพระคุณค่ะ นมัสการขอโอกาสนะคะหลวงพี่
เชิญ
เห็นว่าวันนี้หลวงพี่มีเรื่องอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เราเห็นในกิจของพระสงฆ์
เชิญพร
เอาง่ายๆกิจของพระสงฆ์เราก็เห็นหลายอย่าง แต่ที่ชัดๆคือสำหรับพุทธศาสนิกชนชาวไทยตื่นเช้ามาถ้าเราออกจากบ้านในช่วงเวลาตีห้ากว่าไม่เกินเจ็ดโมง เราจะได้เห็นการทำบุญตักบาตร อันนี้คือสิ่งที่หลวงพี่อยากจะพูดถึงหรือเปล่าคะ
เจริญพรจริงๆก็เป็นสิ่งที่มีคำถามของเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะซึ่งเด็กและเยาวชนกลุ่มหนึ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างห่างไกลศาสนา
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วคนรุ่นใหม่บางคนก็เรียนโรงเรียนนานาชาติซึ่งก็ยิ่งห่างไกลจากศาสนาเข้าไปอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กเหล่านี้พอมาบวชแล้วก็มาถามเราว่าหลวงพี่ครับทำไมเราต้องไปเอาข้าวโยมเขาด้วยทำไมต้องไปบิณฑบาตเนี่ยดูสิบ้านโยมก็จนจนผมยังมีฐานะดีกว่าเขาเลยโอ้โหเนี่ยเขาถามขึ้นมาเนี่ยเขาคิดขึ้นมาคือเลยเป็นประเด็นว่าเราน่าจะคุยกันเรื่องนี้เพื่อที่จะได้ให้คนหลายหลายคนเลยนะเด็กรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจได้เข้าใจว่าทำไมถึงถึงจะต้องทำแบบนี้แล้วทำแบบนี้แล้วแล้วเขาได้อะไรนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นเป็นช่วงรอยต่อที่สำคัญมากเพราะว่าเราไม่ได้มีวิชาการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาเป็นวิชาหลัก
ค่ะ
แต่วิชาการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของวิชาสังคมศึกษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กก็ไม่ได้เรียนวิชานี้โดยตรงบวกกับโลกเทคโนโลยีรุ่นใหม่กิจกรรมไม่ได้เกิดขึ้นที่วัดแล้วรุ่นเด็กๆมีอะไรก็ต้องไปวัดนะไปมีงานวัดก็ไปเจอกันที่วัดไปเรียนหนังสือที่วัด
ค่ะ
เวลาประชุมก็ใช้ศาลาที่วัดประชุมใช้ศาลาที่วัดจัดงานใช้วัดเลือกตั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเด็กรุ่นใหม่มามันมีสถานบันเทิงอะไรต่างๆมากมายมีห้างสรรพสินค้ามีที่ให้เขาไปเที่ยวมากมายบางคนชีวิตปีหนึ่งเคยไปวัดหรือไม่ยังไม่มีเลยไม่เคยมีโอกาสบางคนก็เคยใส่บาตรหน้าบ้านวันเกิดแต่ก็ไม่เคยไปวัดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในสังคมในตอนนี้นะ
คือมันมันอาจจะเป็นว่าด้วยว่าสังคมความสะดวกสบายมันเข้าหาเรามากขึ้น ทุกอย่างมันเอื้อให้ความสบายมันเกิด แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเราก็ไม่ต้องรีบไปฟังธรรมะที่วัดไงเรามีธรรมะที่บ้านฟังแล้ว
เชิญพร
เหมือนเหมือนที่เราคุยกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะหลวงพี่เราก็มีธรรมะให้ถึงบ้าน แต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งหลัก ๆ ที่พึงจะเกิดขึ้นในการเกื้อกูลพระพุทธศาสนามันจะต้องหายไป
เจริญพรมันก็เลยทำให้ความ
มันเป็นหน้าที่หรือเปล่าคะ
ความเชื่อมโยงตรงนี้หายไปเป็นจริงๆเป็นหน้าที่นะเหมือนกับเอาเราเริ่มง่ายๆก่อนท่านเจ้าคุณเคยพูดเรื่องศาสนา
ค่ะ
น้ำนมหรือศาสนาจากคุณพ่อคุณแม่นะ
ค่ะ
นี่เป็นศาสนาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
คือเป็นเด็กๆเนี่ยเราไม่รู้จักพระสงฆ์หรอกใช่ไหมเราคลอดมาเราคงไม่ได้คลอดมาในวัดแล้วก็เกิดมาในในในศาลาแล้วก็เห็นโบสถ์เห็นเจดีย์เห็นระฆังเราคงไม่เห็นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกิดมาใหม่ๆใครที่เลี้ยงดูเราก็คือคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นศาสนาน้ำนม
ค่ะ
คือเป็นผู้ที่สอนผิดสอนถูกให้กับเราอ่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อันนั้นอย่าทำนะลูกนะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ที่เมื่อเราโตแล้วเราต้องเลี้ยงท่านตอบเมื่อคุณพ่อคุณแม่โตมาแล้วเราช่วยแบ่งเบาภาระให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ
และพอพอพอโตจากนั้น ไอการสอนถูกผิดขั้นสูงขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของศีลธรรม ศีลทั้งห้าข้ออันนี้เริ่มเป็นบทบาทของศาสนาเข้ามาแล้ว
ค่ะ
จากผิดถูกขั้นพื้นฐานที่บ้านเริ่มเป็นผิดถูกขั้นสังคมนะศีลห้าเราครองได้อยู่ในสังคมได้
ค่ะ
นี่พระสงฆ์เริ่มเข้ามามีบทบาทในการให้ความรู้ตรงนี้
ค่ะ
พระสงฆ์เริ่มมีบทบาทในการสอนทำให้จิตใจเราสงบเยือกเย็น
ค่ะ
จัดการกับอารมณ์ที่ไม่ดีเช่นพอโตมาระดับหนึ่งเริ่มมีอารมณ์ไม่ดีกับพ่อแม่ละ
ค่ะ
ตอนเด็กๆยังไม่ค่อยเท่าไหร่โตมาเริ่มมีพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่
ค่ะ
เริ่มเถียงเริ่มด่าเริ่มว่า
ค่ะ
เริ่มขัดใจบางคนเริ่มลงไม้ลงมือกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อแม่เอาไม่อยู่
ค่ะ
ทำยังไง สอนไม่ฟังแล้วพามาวัด
อ่า
พามาวัด
จับมาบวชเรียนซะ
อ้าว
มาเป็นลูกศิษย์วัดซะ
หลวงพ่อช่วยด้วยเจ้าข้าท่านเจ้าคุณช่วยด้วยเจ้าข้าพระอาจารย์หลวงพี่ช่วยด้วยเจ้าข้าสอนไม่ไหวแล้ว <laughs> เป็นอย่างนั้นอย่างนี้
นั่นคือนั่นคือวิธีของสมัยก่อนแต่สมัยนี้เวลาเอาไม่อยู่บางทีเราก็จะอ่ะเราจะซื้อกันด้วยวัตถุ
สมัยก่อน นี่อันตราย
แลกกันใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นแต่เมื่อกี้หลวงพี่บอกว่า น้องเณรเนี่ยถามหลวงพี่ว่าทำไมเราต้องไปเอาของโยม เขาสงสัยในแง่นี้เพราะว่า เพราะวันนั้นเนี่ย พระ ได้ของเยอะแล้วคุณดูคุณโยมดูอาจจะมีน้อยเหรอหรือแล้วแล้วแล้วเราไม่ได้ไปมองในแง่ของคุณโยมมีความตั้งใจอยากจะให้เป็นผู้ให้เณรน้อยเขายังไม่ได้เรียนรู้ตรงนั้นเป็นเพราะว่า เขาขาดหรือเขาห่างอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
เขาห่างอ่ะเขายังมาไม่ถึงจุดจุดที่เรียกได้ว่าเมื่อเขาเรียนหนังสือระดับหนึ่งเห็นพระพระมาสอนทำให้เขาเป็นคนดี
ค่ะ
พระสงฆ์มาสอนทำให้เขาสามารถที่จะรักษาศีลถือศีลได้พระสงฆ์มาสอนให้เขาจัดการกับอารมณ์ได้ว่าอารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นยังไงสังเกตดูนะวางอารมณ์ที่ไม่ดีไปนะความโกรธความโลภไม่ดีนะความหลงไม่ดีนะคำพูดที่ไม่ดีกับคุณพ่อคุณแม่เป็นบาปนะเขายังไม่เห็นตรงนี้
อ่ะหรือว่าเขามองว่า โอ้ยคนจนแล้วยังจะต้องเอามาคนจนกว่ายังจะต้องเอามาให้พระ แล้วพระทำอะไรอ่ะ
อ่าเขายังไม่เห็นว่าพระทำอะไร
พระทำอะไร
ถ้าเขารู้ว่าพระทำอะไรเขาจะรู้ว่าพระทำงานให้ทุกทุกคนไม่ว่าคนจนหรือคนรวย
ค่ะ
เพราะอะไรคนจนก็มีความทุกข์
ค่ะ
คนฐานะปานกลางก็มีความทุกข์คนรวยก็มีความทุกข์
เอาแล้วเขามาใส่บาตรแล้วก็ถ้าเขาทุกข์แล้วเขามาใส่บาตรทำไมอ่ะแล้วเขารับพระรับบาตรไปแล้วพระช่วยเขาหายทุกข์ตรงไหน
อ่าตรงนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะ เราใส่บาตรเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ย ดำรงชีพอยู่ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะพระสงฆ์ทำงานเพื่อประชาชนเป็นหลัก
ค่ะ อ้าวพระสงฆ์ทำอะไรเพื่อประชาชนล่ะคะ
ไม่มี ไม่มีเวลาไม่มีเวลาที่จะมาประกอบกิจหาเงินหารายได้ให้กับตัวเองใช่ไหมวันๆทำอะไรก็ต้องไปสอนไปเตรียมการสอนไม่มีเงินเดือนนะพระสงฆ์ไม่มีเงินเดือน องค์กรสงฆ์เป็นหนึ่งองค์กรที่ไม่มีเงินสนับสนุนเป็นรายบุคคล อย่างสมมุติว่าเป็นครูเป็นข้าราชการ ก็มีเงินเดือน มีสวัสดิการ มีบำนาญ มีบำเหน็จ มีบำนาญ
อ่าแล้วเวลาคนใส่ซองถวายพระล่ะคะ
พระสงฆ์นี่ไม่มีเงินเดือน ถ้าเขาใส่ ใส่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าเขาไม่ใส่ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้ว เวลาเจ็บป่วยก็ต้องพึ่งตนเอง ไปหาหมอหาหมอก็ต้องพึ่งตนเอง
ค่ะ
เป็นข้าราชการบางทีระดับนั้นระดับนี้มีค่ายานพาหนะ ขึ้นรถขึ้นเรือขึ้นอะไรตามขั้นตามนั้น
ค่ะ
เป็นพระสงฆ์เราไม่มี
ค่ะ
ไปเป็นขั้นไหนยังไงก็ดูแลตัวเอง แต่ขณะที่ต้องดูแลตัวเองแต่ต้องทำงานให้กับสังคม ทำงานกับสังคมจะมีเวลามาหาหุงหาอาหารมีเวลามาทำงานหารายได้มันก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเพื่อสังคมอย่างเดียวเนี่ยเราถึงเห็นคุณค่าว่าโอ้โหเสียสละนะเสียสละไม่ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อสังคมทำให้ลูกคนอื่นเนี่ยเป็นคนดีไปสอนหนังสือถามว่ารู้จักลูกคนอื่นไหมไม่รู้จัก
ค่ะ คือเขาบอกว่าอ้าวแล้วไม่เห็นพระจะมาสอนอะไรเลยก็เห็นบางองค์ก็ มาบิณฑบาตเสร็จก็กลับวัดอยู่วัดเฉยๆไม่เห็นไปอะไรแล้วก็ไปสวดสวดอะไรตอนเย็นๆ
พระที่เราเห็นว่าไปสวดถามว่าไปสวดก็ถามว่าเป็นญาติไหมก็ไม่ใช่ญาติ
อืม
ไปสวดเพื่ออะไรก็สวดเพื่อประกอบศาสนพิธีนะ
ค่ะ
ให้ผู้ที่ล่วงลับเนี่ยได้รับบุญได้รับกุศลไป
เป็นที่พึ่งทางใจคนที่อยู่
เป็นที่พึ่งทางใจคนที่อยู่ถ้าถามว่าอ่าเป็นญาติเราไปก็เป็นปกติแต่นี่ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปสวดให้บางทีเดินทางไปก็ไกลไปสวดก็นานนะแล้วไปถึงเขาจะถวายอะไรก็เลือกไม่ได้แล้วแต่ที่เขาจะให้มีหน้าที่คือเขาถวายอะไรก็รับ
ค่ะ
ไปเจาะจงก็ไม่ได้
ค่ะ
ไปเลือกว่าจะไปงานนั้นไม่ไปงานนี้ก็ไม่ได้เข้ามานิมนต์ก็ต้อง
ค่ะ
ก็ต้องไป
ค่ะ
นี่แสดงให้เห็นเลยว่าพระทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อ สังคมจริงๆพระบางรูปสอนหนังสือทั้งวันทั้งคืน <laughs> ก็มี บางรูปบอกไม่ไม่เคยฉันข้าวบนโต๊ะเลยฉันข้าวแต่ในรถเพราะว่าเดินสายไปสอนทุกที่หลายที่บางรูปบอกต้องขึ้นรถลงเรือนั่งเครื่องบิน <laughs> หลายอย่างกว่าจะได้ไปสอนนะ ก็นี่แสดงให้เห็นเลยว่า พระเนี่ยตั้งใจจะทำให้คนเนี่ยพ้นจากความทุกข์ ชีวิตของคนเราไม่มีอะไรแย่ไปกว่าความทุกข์อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นเด็กก็มีความทุกข์ได้ เมื่อเด็กเขาได้เข้ามาศึกษาแล้วเขาได้มารู้ว่าอ๋อ พระสอนอะไรให้กับเขาอย่างที่เล่าให้ฟังเด็กโรงเรียนนานาชาติ เจอหน้าพระยังไม่รู้เลยว่าจะพูดกับพระยังไงกราบพระสามครั้งเนี่ยยังกราบไม่เป็นบางคนก็กราบเป็นครั้งเดียว
อุ้ย อย่าว่าแต่นานาชาติเลยค่ะหลวงพี่ ชาติไทยเนี่ยแหละค่ะบางทีเจอไม่ค่อยได้เจอพระเจอก็งงคุยกับพระไม่ถูกก็มี
ใช่ คือไม่รู้คือไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วไม่รู้ว่าพระทำอะไรแล้วไม่รู้จะทำอะไรให้พระ
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเราที่คิดว่าก็เป็นโอกาสอันดีนะที่เราได้คุยกันเรื่องนี้ได้แสดงให้เห็นว่าหน้าที่ของพระเนี่ยต้องทำยังไงนะให้กับให้กับสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับเด็กและเยาวชนและเด็กก็จะได้รู้ว่าเด็กคนนี้ทำอะไรให้กับพระการที่เราเนี่ยถวายอาหารใส่บาตรให้กับท่านเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะมีกำลัง
ค่ะ
สามารถที่ทำให้ท่านเนี่ยทำงานต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องมาห่วงเรื่องหุงหาเรื่องอาหารการฉัน
ก็เรียกว่าเป็นการเกื้อกูลกัน
ถูกต้องเกื้อกูลกัน
แต่ว่าเป็นการเกื้อกูลแบบไม่ได้หวังผลถูกไหมคะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอ๋อถ้าพระขาดเราเนี่ยไม่ได้ไม่เป็นไรพระก็จะมีวิธีของพระใช่ไหมคะก็มีวิธีในการดำเนิน
เจริญพร
กิจกิจของพระต่อไปก็คือ เดินบิณฑบาตแล้วก็รับบาตรญาติโยมแล้วแต่ว่าญาติโยมศรัทธาและจะตักบาตรอะไรไปพระก็จะอยู่แต่น้อยแต่พอมีแค่นั้น
เจริญพร
ในขณะที่โยมก็จะได้ทำการฝึกใจตัวเองเป็นผู้ให้รู้จักการเสียสละอันนี้คือหน้าที่เริ่มต้นหรือเปล่าคะ
เจริญพรไม่น่าที่เริ่มต้นคือเกื้อกูลกัน พระอยู่ได้เพราะมีโยม
ค่ะ
นะโยมอยู่ได้ก็เพราะมีพระสงฆ์
ค่ะ
ถ้ามีแต่พระสงฆ์ไม่มีโยมพระสงฆ์ก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครที่จะหุงหาอาหารถวายพระพระก็ไม่สามารถที่อยู่ได้ขณะเดียวกันถ้าพระเราทำ
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ไม่ดีโยมไม่ศรัทธาพระก็จะอยู่ไม่ได้เอง
อ๋อ
ขณะเดียวกันอีกทางหนึ่งถ้าพระเราทำหน้าที่ดีโยมเลื่อมใสศรัทธา
ค่ะ
ก็จะมีคนเข้ามาถวายอาหารพระเองก็จะอยู่ได้โยมก็เช่นเดียวกันถ้าโยมทำหน้าที่ที่ดีเราก็จะรักษาพระที่ดีไว้ได้ ถ้าพระท่านทำดีแล้วโอ้เราไม่ดูแลท่าน ไม่ถวายอาหารไม่ จัดหาสิ่งของตามจำเป็นอันสมควรให้กับท่านท่านก็ไม่สามารถที่จะ ยืนหยัดทำงานอยู่ต่อไปได้เพราะพระอยู่ด้วยการพึ่งพา พึ่งพาชุมชนพึ่งพาโยมพึ่งพาซึ่งกันและกันเมื่อไม่ไปใส่บาตรท่านไม่มีอาหารถวายท่านท่านก็ต้อง ลาสิกขามา ครองชีวิตเป็นฆราวาสก็ต้องมาหุงหาอาหารมาทำงานเลี้ยงชีพเมื่อถึงวันนั้นแล้วก็จะไม่มีใครไปสอนลูกหลานเราถึงวันนั้นวันที่ลูกหลานเราสอนไม่ได้จะพาไปหาพระไม่มีพระสงฆ์คอยสอนแล้ว เหลือแต่วิหารเหลือแต่โบสถ์เหลือแต่เจดีย์ซึ่งก็พูดไม่ได้สอนไม่ได้นะ
ค่ะ
นั้นวันนี้จำนวนพระภิกษุสงฆ์สามเณรลดลงอย่างมากนะรวดเร็วถ้าเราไม่เกื้อกูลไม่เห็นความสำคัญนะไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องแล้วหลวงพี่คิดว่าในอนาคตวันที่ลูกเราดื้อ ลูกเราพูดไม่เชื่อฟังสั่งสอนไม่ได้ ถ้าขาดพระสงฆ์แล้วก็ไม่มีใครมาอบรมศีลธรรมตรงนี้ เด็กโตขึ้นไปก็เป็นเด็กที่ไม่มีศีลธรรม ก็น่ากลัวก็กลายเป็นปัญหาของสังคมเป็นปัญหาที่เราเห็น ขนาดเด็กอายุไม่กี่ขวบเขาก็ยังไปล่วงละเมิดทางเพศได้ถามว่าทำไมเพราะเขาไม่ได้รับการสั่งสอนไม่มีหลักศีลธรรมนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเราปัจจุบันนี้
อันนี้ ถามว่าอีกกลไกหนึ่งที่สำคัญน่าจะเป็นพ่อแม่ที่จะจะต้องบอกลูกว่า ทำไมเราถึงจะต้องเป็นผู้ที่ไปเกื้อกูลพระ
เจริญพร
ทำไมเราถึงต้องใส่บาตร
สำคัญมาก
ทำไมถึงมีอะไรแล้วเราจะต้องเดินไปวัด ไปหาพระสงฆ์ที่เราคิดว่าเป็นพระที่เราพึ่งพาได้
เจริญพร
เป็นที่พึ่งที่เคารพของเราได้
เจริญพร
เป็นผู้ให้คำแนะนำเราได้
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้น โยมพ่อโยมแม่เนี่ยแหละต้องสอนลูกให้ถูกใช่ไหมเมื่อสอนลูกให้ถูกเขาก็จะปฏิบัติถูกทั้งกับคุณพ่อคุณแม่เองและปฏิบัติถูกกับพระสงฆ์เมื่อเราพาลูกเข้าไปหาศาสนาศาสนาจะรักษาลูกเรา
ค่ะ
ศาสนาจะรักษาครอบครัวเราไว้ได้แต่ถ้าเราเมื่อมีปัญหาไปแก้ปัญหาด้วยวัตถุอย่างที่โยมอ้อมว่าเมื่อสักครู่นี้วัตถุรักษาลูกเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักษาครอบครัวเราไม่ได้ถึงวันหนึ่งวัตถุอาจจะทำให้แตกแยกเห็นไหมมีข่าวมากมายเมื่อพ่อแม่สิ้นไปทะเลาะแย่งมรดกกันเป็นศึกสายเลือดเลยก็ได้เพราะอะไร
ค่ะ
วัตถุไม่ได้ช่วยทำให้คนมีศีลธรรมแต่กลับทำให้คนเนี่ยเพิ่มกิเลสเพิ่มความต้องการเพิ่มขึ้น
ค่ะ งั้นเริ่มต้นนะคะ ถ้าจะถามว่าถวายของพระทำไม ใส่บาตรทำไม อ้อมว่าอย่างน้อยที่สุด ก็คือการ การทำให้คนอื่นมีความสุข ละสิ่งบางอย่างออกจากตัวเอง เอาเริ่มต้นแค่นี้ก่อน
เจริญพร
และเดี๋ยวอย่างอื่นก็จะตามมา และคำตอบที่ต้องการอยากรู้มันก็จะได้เอง
เจริญพรเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นให้ดีเริ่มต้นให้ถูก
ค่ะ
ลูกเราก็จะรู้ว่าพระสงฆ์สำคัญยังไงและเขาจะได้รับสิ่งที่ดีกลับมาสู่ชีวิตเขาด้วย
ลองดูนะคะ ใส่บาตรตอนเช้า หรือไปถวายสังฆทาน ถวายอะไร ให้พระก็แล้วแต่ แล้วถามตัวเองว่าเมื่อคุณทำเสร็จแล้ว คุณรู้สึกยังไง ถ้ายังไม่เคยลอง วันนี้ลองเลยก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณหลวงพี่ค่ะ
เจริญพร
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
สนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน บริษัท พี ที ที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
ใครที่เคยมีความสงสัยเกี่ยวกับ พระพุทธรูปนะคะ วันนี้ในช่วงของธรรมะชิวๆมีคำตอบค่ะ
สวัสดีค่ะ วีค่ะ อยากถามว่าทำไมเศียรพุทธรูปถึงมีก้นหอยคะ
ท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้อาตมาภาพอยู่ที่ประเทศเบลเยียมกรุงบรัสเซลส์ มีคำถามว่า ทำไมเศียรพุทธรูปจึง มีก้นหอย ก็ขอตอบว่าที่มีก้นหอยนั่นก็เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิษฐาน ไม่ให้ผม หรือพระเกศาเนี่ยยาว เมื่อไม่ยาวเนี่ยก็คือ จะต้องขดเป็นก้นหอย เหตุผลง่ายๆก็คือว่าเพื่อป้องกันไม่ให้การดูแลรักษาเนี่ยมันยุ่งยากจนเกินไป บางท่านอาจจะมีคำถามต่อไปว่า แล้วทำไมพระสงฆ์เราจึงไม่ทำ ผมเป็นก้นหอยเหมือนพระพุทธเจ้า ก็ตอบว่า พระสงฆ์เราเนี่ยมี ลักษณะที่แตกต่างออกจากพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งด้วยนะฮะ พระองค์ไม่ได้บังคับว่าจะต้องโกนผมให้เกลี้ยง แบบใช้มีดโกนดิเลตขูดจนถึงหนังศีรษะ แต่ว่า คนปัจจุบันหรือว่าพระสงฆ์ปัจจุบันนี้ก็มีความนิยม ขูดออกไปจนกระทั่งหมดทุกสิบห้าวันบ้างทุกหนึ่งเดือนบ้าง แต่ในความเป็นจริงทางด้านสุขลักษณะแล้วเนี่ย พระองค์ท่าน ก็ทรงบัญญัติเอาไว้ไม่ให้ยาวเกินสองนิ้ว นั่นหมายความว่าประมาณสัก เกือบจะเรียกว่าปกคลุมศีรษะของเราพอสมควรทีเดียวขอเจริญพร
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การต่อสู้กับสิ่งแวดล้อม ดินฟ้าอากาศและเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โชคดีที่คนไทย มีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในโครงการพระราชดำริมากมาย เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา การไม่หยุดคิดค้นเพื่ออนาคตที่ดีและยั่งยืนของพระองค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเดินตาม ตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
สนับสนุนโดย โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ ผลิตภัณฑ์ตราดอกบัวคู่ น้ำผึ้งเวชพงศ์
และมาถึงช่วงของธรรมะคนดังคนคนนี้ค่ะ เราคุ้นหน้าคุ้นตาก็เป็นอย่างดีบทบาทที่ได้รับแหมหลายทีเนี่ยเป็นตัวร้ายซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงชีวิตของคนเราค่ะ มันจะร้ายได้อย่างในละครเหรอไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะไปติดตามดูก็แล้วกันธรรมะคนดังของเราวันนี้กับคุณพระสินเรืองวุฒิค่ะ
สวัสดีครับ ผมวศินทร์ เรืองวุฒินะครับ ถ้าจะพูดถึงธรรมะที่เราจะเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลักธรรมมากมายที่เราสามารถนำมาใช้ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเนี่ยที่ผมนำมาใช้อยู่เสมอก็คือหลักของเหตุและผลนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลักของเหตุและผลเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ เมื่อมีเหตุก็ต้องมีผล เมื่อเราทำสิ่งนี้ได้ ผลตอบแทนที่มันจะนำมาซึ่งความสุขหรือความทุกข์เนี่ย มันก็คือจะเกิดขึ้นตามเหตุที่เราทำนะครับ ทำดีได้ดีทำทำชั่วได้ชั่วเนี่ยเป็น สิ่งที่เราได้รับการปลูกฝังมา ซึ่งที่จริงแล้วมันก็ ก็เป็นสัจธรรมนะฮะ ซึ่งเราก็จะพบเห็นมาโดยตลอด แต่เราทำดีแล้วเนี่ยวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ดี เราอาจจะ ยังไม่ได้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ แต่วันหนึ่งเมื่อเมื่อเราได้ เหมือนกับการสร้างเจดีย์ครับ ค่อยๆก่อสร้างขึ้นไป ความดีจะค่อยๆสะสม แล้วก็ผลของความดีนั้นจะตอบแทนในรูปแบบไหนนั้น มันขึ้นอยู่กับว่า จังหวะเวลาและโอกาสของคุณเนี่ยได้มาถึงแล้ว ก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็เดินไปในทางที่ดีต่อไป ผมเชื่อว่าทุกคนได้ดีแน่นอนครับ
ขอเชิญร่วมสร้างโรงเรียนปลูกรักแก้วแผ่นดิน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ในอุปถัมภ์ของมูลนิธิส่งเสริมสามเณร wat praram9กาญจนาภิเษก รับเหรียญพระชันษาหนึ่งร้อยปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกเป็นที่ระลึก หนึ่งร้อยปีมีครั้งเดียว รวมทำบุญได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา
มาดูเฉลยกันเลยนะคะ จากคำถามของสัปดาห์ที่แล้วดูซิว่าจะถูกตามที่เราคิดหรือเปล่านะคะ มาถึงคำถามนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าชายสิทธัตถะค่ะ ถามว่า เจ้าชายสิทธัตถะทรงอภิเษกสมรสกับใครระหว่างเจ้าหญิงมัลลิกาหรือเจ้าหญิงพิมพา เลือกคำตอบของคุณมาได้เลยนะคะ ติดต่อเรามาทางนี้ค่ะ และมาถึงช่วงท้ายของรายการซึ่งต้องเป็นช่วงของการจากกันนะคะ แต่การจากของเราค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อีกหนึ่งสัปดาห์เราจะกลับมาเจอกัน แล้วหวังว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในใจของคุณผู้ชม ขอให้เราผ่านพ้นมันไปได้ก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ